วันนี้ เป็น อี พี แรกนะครับ อยากจะนำมาดูจริงๆแล้วผมยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการเลยนะเนี่ย ขอตั้งชื่อว่าเป็นมนุษย์กราฟก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา ซื้อขายเงินคริปโต ซื้อถูกขายแพง แต่ชั่วโมงนี้ เข้าใจว่าคนที่ซื้อขายเงินคริปโตทั้งทุกคนนี่ก็น่าจะลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ซื้อเท่าไหร่เนี่ยยิ่งซื้อยิ่งลดนะครับ โดยเฉพาะตัวหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว บี ที ซี Bitcoin หรือจะเป็น eth Ethereum อ่าผมจะให้ดูของ Ethereum นะครับ วันนี้ เป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ราคา Ethereum เนี่ย จากที่เคยพีคๆอยู่เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ต่อหนึ่ง Ethereum ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท จุดสองหก ต่อ Ethereum ผมจะพาเข้าไปดู ช่วงที่มันร่วงนะครับ ว่ามันจะร่วงกันประมาณไหน อันนี้ เป็นการแสดง หนึ่งแท่งเทียนต่อ สิบห้า นาที แท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยแทน สิบห้า นาที อย่างอันนี้สังเกตนะครับ ตอนนี้ ให้สังเกต เส้นข้างล่าง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะ ถัดมาก็จะเป็น สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย ช่วงนี้ช่วงกำลังลงเลย ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองสี่ บาทต่อหนึ่ง Ethereum อันนี้คือแสดงเป็น สิบห้า นาที เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้แสดงเป็น ห้า นาทีดูนะครับ ถ้าแสดงเป็น ห้า นาทีจะเห็นช่วงที่ลงหนักมาก กราฟเส้นแดงเส้นนี้ อยู่ตรงกลางจอนะครับ อันนี้ลงจาก ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหลือ โอ้โห ต่ำกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น สี่พัน นะ จริงๆ แอดมินนี่ยังเพิ่งเข้ามาซื้อขายได้ได้ไม่นานนะครับ ยังไม่มีความรู้อะไรมากมาย ยังดูกราฟไม่เป็น อืม ยังดูกราฟไม่เป็น แต่ว่าดูราคาแล้วก็ซื้อขายได้ ส่วนใหญ่ช่วงนี้เข้ามาขาย เอ่อ เข้ามาซื้อขายกันมักจะติดดอยหรือว่าขาดทุนกันทั้งนั้นแหละครับ อ่า เงินที่เข้ามาซื้อขายเนี่ย อย่างเช่นว่าซื้อขายไป อ่า ลงทุนมาสัก สี่หมื่น บาท ก็อาจจะหายไปสัก สี่พัน บาทนะ ช่วงนี้ อืม แอดมินส่วนใหญ่ก็จะลงทุนไปกับ Ethereum นะครับ หลังจากที่ซื้อตัวอื่นไปแล้วก็ สถานการณ์คล้ายๆกันนะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวชิบะอินุ ครับ ไม่ว่าจะเป็นลอร่า ไม่ว่าจะเป็น เร ไม่ว่าจะเป็นโซ หรือตัวต้นตำรับอย่างตัว บี ที ซี เองเนี่ยก็ราคาก็จะร่วงหนักมากช่วงนี้ ลองเปลี่ยนมาดูในทุกหนึ่งนาทีนะครับ ดูกราฟผมจะทำให้แคบเข้า มันจะมีช่วงที่ลงหนักๆเลยเนี่ย นาทีต่อนาทีเลย เนี่ย เห็นไหมครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะลงหนักมาก ลงจากประมาณ แอดจะให้ดูนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน สามหมื่นห้าร้อย ลงมาจนถึงตรงนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน เนี่ย คราวนี้ถ้าเราลองดูกราฟทุกๆสี่ชั่วโมง ซึ่งเป็นกราฟมาตรฐาน เราก็จะเห็นนะครับ มันจะมีช่วงที่ลง ต่ำมากจนถึงเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่ง อีเธอเรียม อันนี้คือสี่ชั่วโมงเนี่ยคือช่วงที่ลงเยอะสุด อันนี้แอดจะให้ดูหกชั่วโมงครับ หกชั่วโมงก็กราฟคล้ายๆกับสี่ชั่วโมงนะ อืม อันนี้ ให้ดูช่วงบนสุดนะครับ ดูเนี่ยช่วงที่ขึ้นไปบนสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่น หน่อยๆนะ อืม แล้วก็ค่อยๆร่วงลงมา ค่อยๆร่วงลงมา จนแอดคิดว่าน่าจะเป็นขาลงอย่างแท้จริงนะช่วงนี้เนี่ย ดูเป็น สิบสอง ชั่วโมงนี่ก็จะเป็นช่วงขาลงก็จะมาอยู่กันอยู่ที่ประมาณ แสน สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อืม พรุ่งนี้เราอาจจะได้เห็นราคา หนึ่ง อีเธอเรียมต่อ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้วนก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ราคาก็น่าจะลงยาวกันอีกต่อไป ใครจะเข้ามาลงทุนช่วงนี้ ที่หวังจะขึ้นก็ผมว่ารอให้ลงสุดแล้วก็ค่อยซื้อจะดีกว่า